เมื่อเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูเนี่ย เรา เราไม่สำรวมอินทรีย์ไว้ จิตย่อมไปเกลือกกลั้วใน รูป อันเป็นวิสัยที่จะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจักขุ นะ เมื่อจิตเกลือกกลั้วแล้ว นะปราโมทย์ย่อมไม่มี ก็คือมันไปผูกจิตติดกับอารมณ์นั้น รูปที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจเป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบโมเมาอยู่ซึ่งรูปนั้น นันทิย่อมเกิดขึ้น นะ เมื่อนันทิเกิดขึ้นแล้วเนี่ย นะมันก็ขาดการสังสังวรสำรวมอินทรีย์แล้ว นะ ภิกขุผู้เป็นอย่างเนี้ย ก็เรียกว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท